ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมโอ้โห ปลูก ผู้ใดปลูกของ เขาจะเฮ็ดหยังบ้านี่ ฝนสิตกอยู่ฝนสิตกอยู่ ยินบ่บ่ต้องหดฝนสิตกอยู่หั่นน่ะ
ไม่จริง แม่นอีหลี
เห็นไหมบอกว่ามันมีขี้ตมเฉย
เอาดึงขึ้นมาบัดนี้
ต้นนี้หยังนี่
ซื้อทุเรียนมา
ต้นนี้หยังแม่
เข้าใจไหม
เอาบ้านอันนี้บ้านจำปาดงนี่คือที่ไม่จำปีดง
ถ้าแม่ซื้อทุเรียนมานี่ แม่ต้องแกะแล้วก็ดูตรงนี้
ขอโทษครับ
ถ้า
ฟัง
ถ้ารากแก้วมันขดอยู่ให้แม่ตัดทิ้ง
เอามา
โอ้บอกแล้ว3 นาทีแล้ว
เนาะให้แม่ตัดทิ้งแล้วก็เอามันมีน้ำยาเร่งรากอยู่ฉีดฉีดฉีดเข้าไป
อ๋อ
เพราะว่าปกติถ้ารากแก้วมันขดอยู่ตรงนี้นี่ มันจะไม่โต
เออ
ปลูกมันจะ ไม่โตเลยนะ
ฝนยิบแล้ว
ไม่ใช่มืออาชีพเหมือนกัปตัน
ปลูกปั๊บแล้วก็ฝนก็ลงใส่เลยเนาะ
ปลูกแล้วนะครับ
เรารีบปลูกแล้วฝนจะมา
แล้วฝนตกใส่พอดี โอ้สร้างพงปลูกต้นไม้ฝนตกเลยวะ
พี่น้อง
ช่างพงช่างพงเวลาการปลูกเขาต้องพูดแบบนี้ด้วย ดกดกดกด
ดกดกดก
เหรอ
อ๋อคนปลูกต้นไม้นะครับผมเนาะ
ต้นดอกไม้
บัดนี้ตกเอาสร้างพงเอาช็อตเด็ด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  ปลูกต้น
ตกพร้อมกันสองคน
เฮ้ยใจเย็น
คิดด้วย
ใจเย็น
อุ้ยช่างพงฝนตกจริง
โอ้ปลูกต้นไม้ฝนตกเลยวะ
ๆ โอ้
โอ้
ปลูกต้นไม้ฝนตกเลย
สร้างพงปลูกจำปีนะครับอ้าวเอาแล้วครับ ผมเดี๋ยวข่อยปั้นให้ ถ้าพูดแบบนี้ ถ้าพูดแบบนี้ข่อยสิปั้นให้ เนี่ยคนปลูกดอกจำปีเนี่ยเออสิมีเมียอีก
มีผู้ใดมันน่ะ
ว้ายบ่เบิ่งเนี่ยบ่เสือถ้าเบิ่งนี่เนี่ยเขาจะบอกว่าปลูกจำปีเนี่ยสิมีเมียดก
แม่นบ่
แม่นบ่แม่นบ่สาวมานี่
แมนแมนคักแมนคัก
สิมีเมียดอกบ่เอซิดว่า
เออ
จะสั่นได้บ่
ข่อยต้องปั้น <laughs> มื้อเช้านี่ข่อยปั้นอันเพิ่นไปแล้วเทื่อนึง <laughs> เจ้าเคลียร์กันเล่าไป
โอ้ขอยบ่เคลียร์
ข่อยบ่เคลียร์วะ เอาอยากมีเมียดกว่ะ
โอ้ว่าอยากมีเมียดก
เออ ผัวอาจสิดก <laughs> โอ้
โอ้โห
โอ้นะครับผม
มันรุด
ไปหลุด
เอ้าพี่เอ็น
โอ้
พี่แอนทำลูกพี่แอนนี่น่าไม่มีแฟน
โอ้ยบัดนี้สิได้มีอันแฟนดกน้ำเข้าเจ้าบ่บัดนี้ โอ้อยากได้มีเมียดกครับผม ใครปลูกจำปีจะมีเมียดกครับผม
ชอบ
โอ้นะครับผมเบาโอ้ก็อยากได้มีเมียดกนะครับผมโอ้โทษครับผม
เอาต้น
โอ้รดน้ำก่อน
เอารถเลยรถเลย
รดน้ำก่อนเด้อ
หอยอีแม่อยากได้มุกบ่คือหมู
หยุด
โอ้เจ้าตกน้ำให้เบิ้งได้แม่
โอ้ยเนาะ
แม่
รดน้ำก่อน
หนูเป็นห่วงหนูเป็นห่วง
ปลูกเลยสิได้เมียดก
โอ้
หนูห่วงโทรศัพท์
เบาโออยากมีเมียดกน้ำเพิ่นนะครับผม
เมียดกว่าพ่อมนี่แม่
ดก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 วางสิ
ดกดกดก
ดกดกดกเด้อลูกเด้อ
เออ
เมีย
บอลลูกได้เมียได้เฮ้ย
ดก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 ด
เมียดกเมียดก
มันโดนน้ำ
อันนี้ต้น
ถ้าเกิดเราปลูกอีกต้นหนึ่งก็จะดกคูณสองแล้วทีนี้
เออเอาดูเอาคูณสองเอา
ให้เอฟน้ำเน่เฮ้ย
บ่เป็นหยังดกอยู่แล้ว
ไปเอาเดี๋ยว
เพิ่นอยากได้ผัวดกกับเนี่ยเนาะเพิ่นอยากได้ผัวดกกับเนี่ยเนาะ
อยากได้ผัวดกไหม
แม่ข่อยบ่อยากได้ผัวดกข่อยอยากได้กิ๊กดก
ขอน้ำเนี่ย
เอาขอน้ำแน่ทั้งนี้น้ำเมิดเมียดกแหม
เออท่านบ่มีน้ำเมียบ่ดกเด้เออต้องใส่น้ำก่อนโอ้อยากได้เมียดกนะครับผม
เมียดกอีหลีโอ้โต
เออใส่น้ำพร้อมเมียดกพร้อมบัดนี้ โอ้ยน้ำกระดก
น้ำกระไหลเมียกระดก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บอกว่าอยากได้เมียดกก็เลยต้องปลูกดกดก
โอ้น่ะอยู่แจไหนไม่รู้นะเมื่อกี้บอกว่าเมียดกเมียดกนี่รีบ
ฝ้าวเลย
วิ่งมาเลย
เอาน้ำมา
นี่ผู้หนึงอยากมีเมียดกน้ำเขาเจ้า
ดกดกดกด
ดกอีหยังดอกดกหรือเมียดก
เออดกทั้งสองละ
มองหน้า
เอาละครับปันนี่ครับ ปันอีกคู่ครับ
เอามาเฮ็ด
แม่มาต่อยแล้วระวังเด้อลงน้ำแล้วเนี่ย
เขาวางแผนไว้ดีแล้วสิเอามาถือกล่องผู้ละอันเลย
แม่ก็นั่งไขว้ห่างตัวเนาะเปิดสั่งรายได้
แม่นั่งคุมบัญชีกับพ่อ
นาน
โอเคอนุญาต
นะอนุญาตแล้วทางวง
อ๋อมองหน้าเรา
แต่ว่าเตรียมลงไว้ให้มันได้เด้อล่ะ
คือว่าหกคนหกเครื่องแต่ว่าเงินไหลเข้าบัญชีเดียวบ่แม่
แม่น
ปลูกไปทั้งหมด
สุดยอดเลย
ปลูกอ้อมไปนี่แล้วอ้อมไปอัน
นี่เดี๋ยวอ้อมไปนี่แม่อ้อมไปนี่แม่ฟังซานี่แม่เออ
อ้าวจอนบ่ให้มันดกบ่จอน
อืม
บ่เอาบ่ดกดกคือโอน
เออ
ต้นนี้ยังครับอันนี้
ต้นจำปี
จำปีครับ
จำปีเมียดกเมียดกเมียดก
เออ เขาบอกว่าเขาจะบอกว่าผู้ใดปลูกต้นจำปีสิมีเมียดก เออ
ป้าเด็กเมียดกนี่โอ้นี่
เพิ่นซาวะ สร้างพงเฝ้าปลูกตะกอนหมู
เป็นที่เดียวพี่น้อง
ยัง
ยังอยู่ เออ เอาให้ได้กันทุกคน เอาแล้ว
ค่าดองไม่ต้องครับ
โอ้ นะครับผมนี่ครับ มีแต่ผู้บ่าวนะครับ เอาผู้หญิงบ่อยากได้ผัวดกน้ำมาแต่บ่เหรอ
อ๋อ
ข้านเอาใจ
เขาขี้คร้านเอาใจ
ทำไม FC ถึงไม่เห็นผู้หญิงไปปลูกนะ เพราะว่าผู้หญิงเขาไม่อยากได้ผัวดก
โอ้ ผู้ชายอยากได้แต่เมียดกกันเนาะ
เขาบอกว่าถ้าใครปลูกนะคะ
เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่างพงหรือแม่มาต่อยนะครับผม
พี่น้อง ฮากมันก็จะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ ฮากมันแบบนี้
สีเมื่อกี้นี่
เป็นตาดกบ่บัดนี้
อันผัวดก ผัวดก ผัวดก
ผัวดก <laughs> เอาละครับผม นะครับผม จัดไปครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบกันครับผม
เฮาก็สิเอามาแบบว่ามาซอยงานลุง มาซอยงานลุง ผู้หนึ่งเทพื้น ผู้หนึ่งซอยเฮ็ดเสาฟุตติ้ง ผู้หนึ่งขับรถไถ
เออ ผู้หนึ่ง
ขับรถแมคโคร
ผู้หนึ่งเชื่อม
ผู้หนึ่งเชื่อม ผู้หนึ่งไปซักผ้า ผู้หนึ่งเฮ็ดกับข้าว
โอ้ย ครบพอดีอาทิตย์หนึ่ง
เบิดเลย
ช่างพงบอกจัดเต็ม
เอาดกแล้วบัดนี้
ดกแล้วบัดนี้ เอา เจ้าบ่ได้ว่าดกๆ ได้ตอนปลูกเมื่อกี้นี่
ดกดกดก ผัวดก
โอ้ โอเค เอา
โอเคเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ดอกสีขาว ดอกสีขาวเนี่ย ดอกจำปี ที่เขาเจ้าลวกมาได้ ขาวๆ ออกเหลืองๆ จักหน่อยหนึง
จำปี ดอกจำปี
โอ้ มาเป็นลังเลย ดกคักบัดนี้ นะครับผม
กัปตันไม่เอาเหรอ
ผมไม่อยากมีเมียดกครับ
ไม่อยากมีเมียดกเหรอ
บ่แม่นดอก จ่งไว้ข่อยจักต้นเด้อ บัดสิว่าได้กัปตัน <laughs> นะครับผม นะครับ นี่ อันนี้บรรยากาศนะครับผม ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกดอกจำปีนะครับผม พูดกันหยอกล้อสนุกสนานนะครับผม ปลูกจำปีต้องมีเมียดกครับผมนะ หนุ่มโอ้กะเขาปลูกได้ครับผม ส่วนกัปตันบ่กล้าปลูกครับ มิกล้าครับผม <laughs> นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็หาอะไรทำไปครับ ฆ่าเวลานะครับผม หาปลูกต้นไม้ไปครับผม นะ อันนี้ดอกจานบ่ ขอจักสามต้นเลยนะ สิปลูกอยู่เฮือน <laughs> โอ้ ดอกจาน
นี่มันจะขึ้นไปนี่ มันจะขึ้นไปพุ้นละ
นะครับผม เออ
โอ้โห นอนในรถแป๊บเดียวมดเต็มเลย
โอ้ หวานคักเนาะ
หวานเกินครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม
ใกล้ต้นไม้เด้
นะครับผม ช่างพงนะครับ ปลูกทั้งดอกจำปี ปลูกทั้งดอกจานครับผม เป็นตาดกเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ